ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คน
เรารักเต่าทองจะเต็มตัวแบบเส้นแบบบดปลาหมึกแท้เต่าทองรสชาติดี
รักละมือแท้แท้รักเต่าทอง
ใหม่ Evotech Technology ถึงใจทุกการขับเคลื่อน ด้วยพลังแห่งอนาคต สะอาดทนแรง Evotech เทคโนโลยีเหนือชั้น อีกขั้นของน้ำมันหล่อลื่น จาก พี ที ที Lubricants
เรารักเต่าทองจะเต็มตัวแบบเส้นแบบบดปลาหมึกแท้เต่าทองรสชาติดี
รักละมือแท้แท้รักเต่าทอง
อยากดูผิวอ่อนกว่าวัยจนใครก็เดาอายุไม่ออก ลอง Olay Regenerist ที่ผสานไนอาซินาไมด์และคอลลาเจนเปปไทด์ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ใน ยี่สิบแปด วัน ผิวดูอิ่มฟูกระชับ Olay Regenerist
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะอืมเนื้อละเอียดละลายน้ำง่าย หอมติดใจไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
นี่คือพรีเซนเตอร์ที่อายุน้อยที่สุดของตราเด็กสมบูรณ์ แล้วน้องเขาอยากจะขายของเอง
น้ำปลาก็มีนะ
หืมอะไรนะ
น้ำปลาก็มีนะ
พี่ๆใจอ่อนไปซื้อกันหรือยังครับ น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์กลิ่นหอมปลาทะเลแท้
ไม่ฉุนไม่คาว อร่อยโดด
น้ำปลาก็มีนะคะ
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
เขาหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องอ่ะแอร์เอเชีย
เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ
เล่นมือถือปะเนี่ย
เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยจ้ะ
ไปถ่ายรถตัวเอง
<laughs>
เพ
ราะคุณรู้
ผมบอกก่อนนะผมไม่ผิด
ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
ดึกแล้วไม่ต้องสั่งเยอะนะ
เคไหมกรดเกินท้องอืดจากโรคกระเพาะอาหาร เครมิลไม่ต้องเคี้ยว เครมิลลดกรดขับลมแบบ two in one บรรเทาอาการปวดท้องจากโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนเนื่องจากกรดเกิน เครมิล two in one ไม่ต้องเคี้ยวเคไหมหลักของใช้ยา
นุ่มหอม
ใหม่ไฮยีน มีสารสกัดคอลลาเจนธรรมชาติ ไฮยีน
ดีมอลสนับสนุนทุกการเล่น ให้ fail ได้ fail จนดีมอล
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใกล้กันได้นาน Head and Shoulders
ทำทุกวันให้สดชื่น เมนทอส สดชื่น ใช่เลย
ใหม่วิกซอออกซี่ ว้าว กับกลิ่น Spring Fresh ขจัดคราบ ใช้แล้วชิล ลองเลย
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
ไม่ว่าอะไรจะเกิดเราต้องได้เกิด เกิดด้วยทุกกล้องมาตรฐานไซส์ เกิดทุกระยะ Portrait สวย คมชัด Portrait เปิดเกิดทุกคน ใหม่ vivo วี สี่สิบ Series ห้าจี
อุ้ยคราบเลอะ กลิ่นก็แรง ใช้ Attack Easy มีพลังขยี้ขั้นเทพ สิบ แรงมือ ผู้ใช้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การันตีว่าหอมตัวจริง กลิ่นหอมเกินต้าน ซักคราบอาหารหลุดง่าย ต้อง Attack Easy
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
คนใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
แม่เชื่อว่าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี หน้าที่ของแม่ก็คือสนับสนุนเขาให้ดี
ใหม่ Foremost Omega Smart Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง ซี และกอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus
ตำรวจสอบสวนกลางสรุปยอดผู้เสียหายที่เข้าแจ้งความล่าสุดที่ สองพันเก้าร้อยสิบ ราย มูลค่าความเสียหายที่สอบปากคำแล้ว เก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท และเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาชุดที่สอง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานค่ะ ติดตามข่าวช่วงต่อไปในรายการข่าวเย็นช่องวันค่ะ
ทนด้วยฟอยล์ทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ แคเรียคอปเปอร์ ทนทาน ดูแลนานกว่าเดิม ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่ สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
ทุกเป้าหมายที่ต้องการ
ถ้ามีเครื่องซักผ้าคงดีเนาะ
ไปถึงได้ไว ถ้าเรามีใจที่สู้ เหมือนกระทิง เป้าหมายถึงไวพลังใจไม่มีท้อ กระทิงแดง
ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คน
อยากกินเนเจอร์กิฟทีไรเธอก็ชงมาให้เนเจอร์กิฟดื่มอร่อย